เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเลี่ยงนะครับวันนี้เรื่องของสกลนครโมเดลเป็นต้นแบบของอาชีวศึกษาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมณฑลภาคสุวรรณ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับในช่วงเล่าเลี่ยงครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินตู้นิรภัยและก็กระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจำนวนสองรางวัลนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการ ตอบคำถามนะครับและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทางหมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการ สุ่มคัดเลือก จากผู้โชคดีจากคอมพิวเตอร์นะครับถ้าใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับหนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใคร เดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวทางรายการจะได้มามอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีในแต่ละเดือนต่อไปนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการและลูกจ้างประจำนะครับโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับธนาคารจะไม่คิดค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อแต่อย่างใดนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันซึ่งธนาคารก็จะไม่คิดค่าธรรมเนียมในการให้บริการสินเชื่อแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ นำเสนอสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักประกันคำถามคือต้องเสียค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อหรือไม่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาเป็นหลักประกันเพื่อ นำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายตามที่ต้องการนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ต่อปีตลอดอายุสัญญา วงเงินสินเชื่อร้อยละหนึ่งร้อยของวงเงินบำเหน็จตกทอดที่ได้รับรองสิทธิ์นะครับระยะเวลาการผ่อนชำระนานสามสิบปีไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า เอส เอ็ม อี D Bank นะครับได้นำสินเชื่อดอกเบี้ยถูกวงเงินสูงถึงห้าสิบล้านบาท ถึงรายละห้าสิบล้านบาทนะครับไปร่วมงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่สิบห้าหรือว่า Money Expo โคราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งจะจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้นสาม ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งภายในงานทาง เอส เอ็ม อี D Bank ได้นำสินเชื่อโปรโมชั่นสุดพิเศษเพื่อเป็นการตอบโจทย์และก็ตรงใจผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไปนำเสนอด้วยนะครับอย่างเช่นสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละ สองจุดแปดเจ็ดห้า ต่อปี ในช่วงสามปีแรกนะครับแล้วก็ผ่อนชำระได้นานสิบปีเป็นต้นนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ ธนาคารออมสินครับนำเสนอแคมเปญกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับโดยนำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ โดยจะเป็นสินเชื่อที่ช่วยแบ่งเบาภาระการผ่อนชำระบ้านในช่วงโควิดหรือว่านำไปปลดหนี้และก็ใช้จ่ายยามฉุกเฉินก็ได้นะครับซึ่งหากได้รับการอนุมัติก็จะได้รับสินเชื่อหรือว่าได้สิทธิ์ในการที่จะขอสินเชื่อเพิ่มเติมหรือว่า รีพลัส เพื่อนำไปใช้จ่ายในการปิด หนี้สินอื่นที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงนะครับซึ่งวงเงิน รีพลัส จะมีวงเงินถึงห้าล้านบาทด้วยกันแล้วก็การชำระคืนนั้นปลอดชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย นานหกเดือนนะครับหลังจากนั้นปีแรกเงินต้นหนึ่งล้านบาทผ่อนชำระ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และยังไม่มีการคิดค่าบริการสินเชื่อค่านิติกรรมสัญญาและค่าจดจำนองรวมวงเงินแล้วไม่เกินหนึ่งไม่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอีกด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันวงเงินสินเชื่อเคหะคงเหลือจะต้องมีจำนวนหนึ่งล้านบาทขึ้นไป ซึ่งผู้ที่สนใจนะครับจะต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็มีการจัดทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสามารถติดต่อเพื่อยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะศึกษารายละเอียดก็ไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับ จะดำเนินการปิดการจราจรเพื่อเบี่ยงการจราจรชั่วคราวบนทางพิเศษศรีรัชช่องทางด้านซ้ายหนึ่งช่องจราจรนะครับในจุดที่มุ่งหน้าไปบางโคล่ดาวคะนองและก็บนทางพิเศษเฉลิมมหานคร สะพานพระรามเก้าขาเข้าในช่องทางด้านซ้ายสองช่องจราจรมุ่งหน้าถนนสาธุประดิษฐ์นะครับเพื่อทำการขนย้ายและก็ติดตั้งชิ้นงานคานเหล็กรองรับพื้นสะพานในคืนวันพุธที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันพุธที่ยี่สิบสี่จนถึงเวลา สี่นาฬิกาวันรุ่งขึ้น พร้อมกันนี้ครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆแล้วนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การเบี่ยงการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อให้สัญญาณแก่ผู้ใช้ทางพิเศษได้รับทราบนะครับซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าเรียงครับเรื่องของสกลนครโมเดลเป็นต้นแบบของอาชีวศึกษาได้อย่างไรไปพูดคุยกับคุณมณฑล ภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมณฑลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ กับที่มาที่ไปของสกลนครโมเดลกับต้นแบบอาชีวศึกษานี่เป็นยังไงฮะ
ครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเรียนถึงบทบาทของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ
ครับ
ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้เอาเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับโดยการเน้นไปที่เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ครับ
เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ย หลุดพ้นจากกับดัก รายได้ปานกลางนะครับ
ครับ
แล้วก็การขับเคลื่อนนี้ก็จะเราเคยได้ยินคำว่าอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือ
อืม
S-curve นะครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็น First S-curve หรือ New S-curve นะครับไม่เช่น เช่นสาขาต่างๆเนี่ยก็เช่นอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ
อ่า
เรื่องของยานยนต์สมัยใหม่ ท่องเที่ยวรายได้ดีนะครับ เกษตรเทคโนโลยี การบินและโลจิสติกส์หุ่นยนต์ ดังนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยต้องการกำลังคนสมรรถนะสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเชิงปริมาณและก็คุณภาพ
อืม
ในส่วนของเชิงปริมาณเนี่ยเราขาดแคลนมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรม เรื่องของ S-curve หรืออุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ย ใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราต้องการกำลังคนกว่า สอง ล้านคนนะครับ
ครับ
ทีนี้ในประเด็นยุทธศาสตร์ชาติอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ย ต้องต้องมีส่วนรับผิดชอบแล้วก็ขับเคลื่อนก็คือการพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์นะครับ อันนี้ก็จะไปเน้นที่การจัดการศึกษาเพื่อสร้างผู้เรียนเนี่ยให้เป็นคนเก่งคนดีนะครับ
อืม ฮะ
มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็จะเป็น ภารกิจสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการรวมถึงสำนักงานเราด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้เรียนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง จบออกมาแล้วก็มีทั้งในส่วนที่เป็น soft skill นะครับ
อืม
ก็คือทักษะการเรียนรู้ทักษะการทำงานในโลกของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มี hard skill ที่ที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมหรือสถานประกอบการนะครับ
ครับ
เพราะว่าอาชีวะเราก็เน้นไปที่การเรียนการสอนด้านอาชีพนะครับ ในระดับปวช ปวส และก็เทคโนโลยีบัณฑิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานความรู้นะครับ ซึ่งก็ต้องเชื่อมโยงกับหลักสูตรของเรานะครับ มาตรฐานอาชีพเนี่ยก็ต้องเชื่อมโยงกับเรื่องของสถานประกอบการ แล้วก็
อืม
คุณวุฒิวิชาชีพนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของมาตรฐานสากลที่เราพยายามที่ต้องมาเติมเต็มเพื่อให้สถานศึกษาเราเนี่ยมีการพัฒนาไปสู่คุณภาพ เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยวิทยาลัยเทคนิคสกลนครเนี่ยก็เป็นวิทยาลัยหนึ่งนะครับเป็นวิทยาลัยของภาครัฐในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็จะต้องรับนโยบายของสำนักงานเนี่ยไปดำเนินการขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในการยกระดับคุณภาพสถานศึกษานะครับ ที่สำคัญก็คือนโยบายของด้าน Excellence Center นะครับหรือศูนย์
อืม
ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษาครับ
ฮะ
ซึ่งเราพยายามที่จะส่งเสริมให้สถานศึกษาเนี่ยจัดการศึกษาในสาขาวิชาที่สอดคล้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ
ครับ
แล้วก็ กำหนดให้สถานศึกษาดำเนินการให้ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานความรู้มาตรฐานอาชีพแล้วก็มาตรฐานสากลอย่างที่นำเรียนนะครับ
อืม
ก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมวิทยาลัย เทคนิคสกลนครเนี่ยถึงได้ ดำเนินการที่จะ ทำสกลนครโมเดลขึ้นมานะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ขับเคลื่อนภายใต้การ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ
อืมครับเราเราเริ่มต้นยังไงฮะ
ครับ โดยโดยสกลนครโมเดลเนี่ยครับก็ต้องชื่นชมทางทางวิสัยทัศน์ของท่านผู้บริหารนะครับ
ครับ
ก็คือท่านก็ได้ดำเนินการนะครับ อาชีวะเราเนี่ยก็จะดูคุณภาพของการจัดการศึกษาไว้ เป็นระดับต่างๆนะครับ เรื่องของการจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานหลักสูตรของสำนักงานเนี่ยก็เราก็เรียกว่าเป็นสาขาที่จัดการเรียนการสอนเป็นมาตรฐานคือ standard นะครับ
ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นการประเมินผู้เรียนในด้าน soft skill hard skill เนี่ยก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานการจัดการศึกษาและการประเมินผลของสำนักงานที่กำหนดนะครับ
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ทางสกลนครเนี่ยก็ได้ขับเคลื่อนโดย คือเขาจะค้นพบจุดแข็งของเขานะครับก็คือไปจัดการศึกษาที่เน้นไปที่สาขาที่เขาสามารถที่จะทำให้เป็น expert ขึ้นมาได้คือต่อยอดจาก
อืม
standard หรือมาตรฐานทั่วไปนะครับ
ฮะ
ดังนั้นของสกลนครเราจะเห็นว่าเขาได้เอาเรื่องของ บี เทค ซึ่งเป็นหลักสูตรของเพียสันประเทศอังกฤษเนี่ยมาใช้ในการเรียนการสอนในหกสาขาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ไฟฟ้าหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติเรื่องของภาษาต่างประเทศไฟฟ้ากำลังธุรกิจดิจิตัลนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ อืม
เขาพยายามที่จะยกระดับการจัดการศึกษาให้ไปสู่มาตรฐานสากลนะครับ
ครับ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ก็จะเป็นสิ่งที่เขาขับเคลื่อนด้วยการจัดการศึกษาโดยความร่วมมือกับสถานประกอบการอย่างเข้มข้นนะครับ
อืม
โดยของวิทยาลัยเทคนิคสกลนครเนี่ยสิ่งที่เขาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนี่ก็ จะมีสาขาอิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์เนี่ยนะครับอันนี้เราจะเห็นเลยว่าเขามีความร่วมมือกับโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับเพราะว่าในเรื่องของ Excellence Center เนี่ย
ครับ
เราต้องการให้ทางสถานศึกษาเนี่ย ทำความร่วมมือแล้วก็ มีความร่วมมืออย่างเข้มข้นกับสถานประกอบการนะครับซึ่งในที่นี้ก็คือถือว่า
อืม
เขาก็ได้ไปจับมือกับทางโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ
ฮะ
โดยจัดการเรียนการสอนในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์การแพทย์ก็คือซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือของทางการแพทย์นะครับโดยเอาบุคลากรของโรงพยาบาลเอาเครื่องไม้เครื่องมือของโรงพยาบาลเนี่ยมาจัดการเรียนการสอนด้วยส่วนหนึ่งนักศึกษาก็จะได้มี โอกาสไปสัมผัส ประสบการณ์ในการทำงานจริงนะครับไปเห็น
ครับ
วัสดุครุภัณฑ์ต่างๆที่ทางโรงพยาบาลต้องการใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เข้ามา ตอบโจทย์เรื่องของสาขา Excellence ที่ทาง
อืม
วิทยาลัยเทคนิคสกลนครดำเนินการอยู่นะครับ
ครับ
ครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาดำเนินการต่อต่อยอดขึ้นมาก็คือการที่เอาสาขาต่างๆเนี่ยไปเชื่อมโยงกับมาตรฐานอาชีพนะครับก็คือมีการทดสอบสมรรถนะอาชีพตามเกณฑ์มาตรฐานของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับซึ่งอันเนี้ยที่เขาบอกว่าจะเชื่อมโยงไปสู่มาตรฐาน อาชีพของประเทศแล้วก็มาตรฐานอาชีพในระดับอาเซียนเพราะว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยครับก็จะเชื่อมโยงมาตรฐานอาชีพเนี่ยจากของในประเทศเราไปสู่มาตรฐานอาชีพของอาเซียนด้วยนะครับดังนั้นการที่ทางวิทยาลัยเทคนิคสกลนครเนี่ยซึ่งก็เป็นหนึ่งในในในหลายๆวิทยาลัยของอาชีวะของเรานะครับที่เอาเรื่องของการเชื่อมโยงมาตรฐานอาชีพกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยเข้ามาดำเนินการนะครับดังนั้นเป็นที่มั่นใจได้ว่าเด็กจบไปเนี่ยก็จะมีมาตรฐานอาชีพที่สอดคล้องกับ
ครับ อืม
การทำงานในในโลกของความเป็นจริงนะครับแล้วก็สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพทั้งของระดับชาติแล้วก็ของระดับนานาชาติครับผมครับ
ครับ อืมอันนี้คือวัตถุประสงค์เลยใช่ไหมพูดง่ายว่าถ้าใครเอาลูกหลานเข้าไปเรียนโรงเรียนอาชีวศึกษาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้เลยสบายมาก
ครับ ใช่ครับในสาขาที่ที่เป็นความต้องการครับก็ก็ถือว่าเรียนแล้วไม่ตกงานแน่นอนครับแล้วก็
ฮะฮะ อ่าครับ
การเชื่อมโยงกับมาตรฐานอาชีพก็ยังเป็นการประกันรายได้ด้วยนะครับเพราะว่า
อ๋อ
มีใบ certificate คือการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพด้วยนะครับ
ครับทีนี้ถ้าถ้าเราจะขยับขยายโมเดลนี้ให้มันแพร่หลายออกไปนี่มันจะมีวิธีการยังไงบ้างไหมครับคุณมณฑล
ครับผม เออจริงๆแล้วเนี่ยคือคือก็อย่างที่ผมนำเรียนก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยเทคนิคสกลนครนะครับเพราะว่าก็เป็นต้นแบบในการที่ขับเคลื่อนนโยบายในส่วนของ Excellence Center เนี่ยให้กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับแต่ในในทางปฏิบัติเนี่ยก็จะยังมีอีกหลายๆวิทยาลัยที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ย ได้พยายามที่จะส่งเสริมให้เขาจัดการเรียนการสอนเนี่ยให้ได้คุณภาพมาตรฐานสากลที่ทางทางเทคนิคสกลนครทำนะครับทางอาชีวะเราเมื่อปีที่ผ่านมา
ครับ อืม
ปีงบมานะครับก็คือเมื่อเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ประกาศจัดตั้งศูนย์ ซี วี เอ็ม นะครับศูนย์ ซี วี เอ็ม นี่ก็คือ เอ่อ Center of Vocational Networking Management นะครับ ก็คือเชื่อมโยงเอา Excellence Center เนี่ยหลายๆแห่งเนี่ยมาอยู่ร่วมกัน
ครับ
เพื่อขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับภาคของสถานประกอบการนะครับ จะเชื่อมโยงไปที่ อนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนของอาชีวศึกษานะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจัดตั้งศูนย์ ซี วี เอ็ม ก็เหมือนกับเป็นการต่อยอดเรื่องของ Excellence Center คือเติมเต็มให้กับสถานศึกษานะครับเพราะว่าสถานศึกษาจะพัฒนาตัวเองตามลำพังเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่เอ่ออาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร
ครับ ครับ
ดังนั้นการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายหรือ network เนี่ยเป็นเรื่องของ ซี วี เอ็ม เนี่ยสำนักงานสำนักงานเราก็จะเข้าไปสนับสนุนในเชิงวิชาการ ในขณะเดียวกันทางศูนย์ ซี วี เอ็ม ซึ่ง ดำเนินการเนี่ยเขาก็จะไปเชื่อมโยงกับภาคประกอบการ
อืม
ภาคสถานประกอบการในการที่จะเอามาตรฐานอาชีพ เอาเอ่อกำลังคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยพัฒนาหลักสูตร เข้ามาช่วยพัฒนาครูนะครับ ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนก็จะมีความเชื่อมโยงกับโลกของอาชีพได้ได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ คือถ้าวิทยาลัยเทคนิคสกลนครเนี่ยก็เป็นเรื่องของการใช้สถานศึกษาเป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพด้านอาชีวศึกษานะครับ
ครับ
แต่เราก็ ขยายผลออกไปโดยเราใช้พื้นที่เป็นฐานด้วยนะครับ การการพัฒนาคุณภาพอาชีวศึกษาแบบองค์รวมโดยใช้พื้นที่เป็นฐานเนี่ยก็จะต่อยอดเข้ามาก็คือในเมื่อวิทยาลัยเนี่ยมีศักยภาพแล้วนะครับ เราก็อยากให้วิทยาลัยเนี่ยเข้ามา ช่วยบูรณาการการจัดการเรียนการสอนสำหรับวิทยาลัยอาชีวะในจังหวัดด้วยนะครับ เพราะว่าศักยภาพของแต่ละวิทยาลัยเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ
อืม
ดังนั้นถ้าตัวเองเขา เอ่อเป็น excellent แล้วเนี่ยเป็น expert แล้วเนี่ย
ครับ
ก็จำเป็นที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็สร้างเครือข่ายในระดับพื้นที่จังหวัดนะครับทำงานร่วมกันนะครับ
อันนี้หมายหมายถึงเฉพาะในจังหวัดหรือว่าในจังหวัดข้างเคียงด้วยฮะกรณีที่มันเปรียบเทียบกันได้เนี่ย
ครับ เอ่อถ้าถ้าถ้าในพื้นที่เนี่ยทำได้ทั้งสองทางเลยครับคือถ้าเป็น
ทั้งสองทางอืม
ซีวี เอ็ม เนี่ยครับก็คือจะเชื่อมโยงกับ Excellence ซึ่ง Excellence จะอยู่ในห้าภูมิภาคเลยครับในในแต่ละที่ก็อาจจะมี
ครับ
Excellence ในด้านเดียวกันเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของหุ่นยนต์แมคคาทรอนิกส์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะอยู่ในแต่ละภาค
ครับ ครับ
การที่มี ซี วี เอ็ม ขึ้นมาก็เชื่อมโยงกันทุกภูมิภาคได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่ท่านรัฐมนตรีหรือกระทั่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้ความสำคัญก็คืออยากที่จะใช้จังหวัดเป็นฐานด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราจะส่งเสริมอาชีพหรือจัดการเรียนการสอนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูถึงความต้องการของพื้นที่จังหวัดเป็นหลักด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ย การที่เทคนิคสกลนครเนี่ย ทำโมเดลนี้ได้ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็จะต้องแบ่งปันแล้วก็จะต้องแชร์ความรู้
อืม
แชร์ความร่วมมือต่างๆ ไปยังวิทยาลัยอาชีวศึกษา
ฮะ
ในในจังหวัดสกลนครด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เอาไปใช้ในจังหวัดอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะทำให้ช่องว่างของคุณภาพ
อ๋อ
ระหว่างวิทยาลัยต่างๆ ในจังหวัดเนี่ยลดลงนะครับ โดยโดยมาทำงานร่วมกันในหลาย ๆ เรื่องนะครับผมครับ
อืมครับปกติเขาจะจะทำงานเป็นลักษณะเครือข่ายกันอยู่แล้วไหมฮะคุณมณฑลนะ
ใช่ครับก็เราจะมีเป็นลักษณะเหมือนอาชีวศึกษาจังหวัดนะครับที่จะเชื่อมโยงกันเพียงแต่ว่าการทำงานก็อาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ปีที่ผ่านมา
ครับ อ๋อ
เอ่อเอ่อเมื่อเมื่อเมื่อปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการตั้งศูนย์ เอ่อศูนย์พัฒนาอาชีพและการเป็นผู้ประกอบการของกระทรวงศึกษาธิการในระดับจังหวัดนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของสำนักงานสถานศึกษาสังกัดอาชีวะ
ครับ
สำนักงานเอ่อสถานศึกษาสังกัดสพท
อืม
แล้วก็สังกัดสชก็คือการศึกษาเอกชนนะครับแล้วก็มีกศนด้วยนะครับเข้ามาทำงานร่วมกันใช่ครับกศนด้วยมาทำงานร่วมกันเพื่อเพื่อเพื่อทำงานในการอบรมอาชีพ
กศนด้วยนะฮะอืม ครับ
แล้วก็อบรมการเป็นผู้ประกอบการให้กับผู้ที่สนใจนะครับ
ครับ
อาชีพมาจากไหนอยากอบรมจากเอ่ออยากอบรมอาชีพอะไรเนี่ยก็เกิดจากความต้องการของจังหวัดนะครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเป็นที่ปรึกษานะครับอันนี้ก็จะมีการบูรณาการเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันนะครับ
ครับ อืมครับอ่า
ครับผมดังดังนั้นครับผมครับ
ครับกำลัง
ครับอันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดขึ้นไปครับผม
ฮะทีนี้ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ตามถ้าใครลูกอยากให้เรียนอยากเรียนอาชีวศึกษาเนี่ย เราควรจะไปหาข้อมูลตรงไหนดีเพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจตัวเขาด้วยเนี่ยฮะ
อ๋อครับผมก็ เราจะมีคือ วิทยาลัยอยู่กระจายอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในแต่ละปีการศึกษาก็จะมีการประชาสัมพันธ์เปิดรับนะครับว่าเปิดสาขาไหนบ้างนะครับหรือจะเข้ามาศึกษาที่เว็บไซต์ของวิทยาลัยหรือเข้ามาที่เว็บไซต์ของสำนักงานกรรมการการอาชีวศึกษาก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ก็ได้อืม
อันนี้ก็ใช่ครับและที่ที่สำคัญก็คือเอ่อลองลองเราลองประเมินดูก็ได้นะครับว่าการเรียนต่อในสายสามัญหรือการเรียนต่อในสายอาชีพเอ่อสาขาไหน เอ่อสายไหนเหมาะกับน้องๆนะครับผมเข้าใจว่าน้องๆเนี่ยอาจจะตัดสินใจเองก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าสาขา
อืม
เอ่อช่างหรือว่าจบไปแล้วเอ่อไม่ต้องไม่ต้องไปเรียนต่ออีกนานแต่ว่าก็สามารถที่จะเอ่อต่อยอดไปถึงระดับปริญญาตรีได้นะครับจริงๆแล้วการมาเรียนอาชีวะเนี่ยไม่ได้ตัดสิทธิ์หรือไม่ได้ตัดโอกาสในการเรียนต่อปริญญาตรีแต่อย่างใดเพียงแต่ว่า
ครับ ฮะ ปริญญาเอกก็มีฮะ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าก็สามารถที่จะทำงานก่อนได้เลยสมมติว่าจบปวชใช่ไหมครับ
ครับ อ่าครับ
หรือถ้าอยากจะเรียนต่อยอดไปปวสก่อนก็ก็คล้ายๆใกล้ๆเคียงกับอนุปริญญานะครับ
ฮะได้หมด
ก็สามารถเรียนได้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ตกงานแน่นอนครับผม
ครับครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนใหม่วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณมณฑลครับ
ครับครับได้ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณมณฑลภาคสุวรรณนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับท่านผู้ฟังครับนี่เป็นช่วงเล่าเรียงนะครับใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในสกลนครโมเดลดูกันแล้วกันส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันได้เนี่ยนะครับธนาคารออมสินคิดค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อหรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่คิด เดี๋ยวใครผู้โชคดีวันพรุ่งนี้กลับมาบอกกล่าวกันนะครับส่วนวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ